กลัวเหรอ แล้วหนูค่อนข้างเป็นเด็กแบบอย่ามาท้าฉันนะฉันไม่ได้กลัว <laughs> ก็กลับมาแบบงงๆอะค่ะพอกลับมาแล้วก็มาตั้งใจทำอะค่ะถ้าทุกคนนะคะมีความฝันและมีความหวังอะค่ะอาชีพนี้จะตอบโจทย์ทุกคนได้ดีมาก
ครั้งแรกที่ดูเงินในบัญชีนะครับเกือบสี่แสนบาทครับ ตกใจครับ ตกใจว่ามัน มัน มีรายได้อะไรขนาดนี้ครับผม ผมก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ
จากวินาศภัยแปดปีนะคะถึงจะได้ สามแสน สองแสน วิ่งไป สามแสน อยู่ระหว่างอย่างเงี้ยแปดปีแต่ประกันชีวิตเนี่ยเจ็ดเดือนค่ะ
หัวหน้ามาบอกว่ารู้ไหมว่าเดือนนี้ได้เงินเท่าไหร่ก็บอกว่าได้ล้านกว่าก็เลยตกใจค่ะว่ามันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอทำงานให้ถูกที่ไม่ถึงปีก็มีเงินล้านได้ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะคะมีแต่ทำยังไงถึงจะได้มานะคะธุรกิจนี้ตอบโจทย์แล้วก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้
พนักงานประจำจะมีความหวังกับหนึ่งเลยค่ะเงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่แล้วสองเนี่ยโบนัสเท่าไหร่แต่รู้ไหมคะว่าทำไมแนนถึงออกจากงานประจำเงินเดือนเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท
พีคสุดเลยของการอยู่ในธุรกิจนี้มา
สามแสนบาทค่ะ
แม่บอกว่าสู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้วันนี้แม่ไม่ได้มาแต่แม่ส่งไลน์มา ถามว่าอาชีพเก่าอ่ะเราไม่สามารถเจียดเงินให้เขาได้ ไม่เหมือนอาชีพเนี้ยที่แบบพอขายงานได้ขายเคสได้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะให้เขาได้หมดเลยอ่ะ
ตั้งใจเรียนค่ะตามที่ผู้บริหารและก็ผู้นำอะค่ะแนะนำให้ไปไหนให้ไปเรียนอะไรให้ไปดูการขายไปหมดค่ะจะมีรายได้หลัก ห้าหมื่น ตกใจค่ะตอนแรกพอเงินเข้าบัญชีปุ๊บบอกแม่เลยค่ะ
เขาเริ่มมีบ้านเพิ่มขึ้นซื้อที่ดินเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศทำไงอะอยากมีตังค์อย่างนั้นมั่งจังก่อนเข้ามาเรากลัวว่าเราจะขายได้ไหมเราจะทำได้ไหมแต่ไม่ใช่คนขี้แพ้ในที่สุดมันก็ทำได้
ทำปีนี้ได้เท่านี้ปีหน้าทำเหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้นแล้วก็ของปีที่แล้วยังมาจ่ายให้เราอีกเราคิดว่ามันจะมีอาชีพไหนนะคะที่จะให้เราได้แบบนี้คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะเขาไม่กล้าคิดแม้จะตัดสินใจที่จะลงมือทำ
รายได้ก็เป็นหลักแสนนะครับเออรายได้มันเยอะขนาดนี้นะครับเราเหมือนเราทำงานรับราชการทั้งปีเราขายได้แค่เดียวก็ได้เท่าทั้งปี
ไม่มีตลาดไม่ดีนะคะมีแค่สมองเท่านั้นที่ตันค่ะ เพราะถ้าวันนี้คุณบอกตลาดไม่ดี เด็กบ้านนอกอย่างสุดารัตน์ยังทำได้พวกคุณก็ทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ความฝันและเป้าหมายนะคะจะไร้ราคาถ้าเราอยากได้มาแต่เราไม่ลงมือทำนะคะ
แปดเก้าหมื่น
แปดเก้าหมื่นใช่ค่ะทำให้รายได้ขนาดนั้นเลยใช่ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจทำวิศวะอยู่คิดว่านะคะไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน ต่อเดือนค่ะ
เปิดเปิดร้านขายส้มตำเล็กๆหน้าบ้านค่ะเอ่อยากจนค่ะคิดอยู่แล้วว่าเราวางแผนได้เราสามารถ control ตัวเองได้ว่าเราต้องทำเท่าไหร่ได้ก็บอกแม่ว่าเออแม่เชื่อหนูไหมแม่ก็บอกว่าเออแม่เชื่อโอเคแม่เชื่อจบงั้นหนูออกรถอยากให้เขาเห็นความสำเร็จของหนู ในวันที่เขายังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่า สิ่งที่หนูทำไปแล้ว หนูต้องไปจุดธูปเพื่อบอกว่าวันนี้หนูสำเร็จแล้ว
นอนคุยกับแฟนบอกว่าเฮ้ย เราจะมากินไข่ต้มทุกวันเลยเหรอ สองพันครับติดตัว
ทั้งชีวิตหมดแล้ว
หมด
แล้วก็เชื่อผู้นำอย่างไร้สติเลย
ไร้สติเลยครับ
เขาบอกให้ท่องบท sales talk
ท่อง
เขาบอกให้ไปพบลูกค้า
พบครับ
เขาบอกให้ตื่นเช้า
ตื่นครับ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนมากเลยครับผม
เฉพาะเดือนนั้นอะเดือนนั้นอะเดือนที่เชื่อผู้นำเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่เดือนแรกอะ
ก็ประมาณแสนเจ็ดถึงแสนแปดครับ
บัตรยังอยู่ใช่ไหมพี่
ดีครับ รู้สึกว่าอยากตัดสินใจเป็นตัวแทนเลย
Smart Success ค่ะ
Smart Success คนอื่นทำได้ คุณก็ทำได้ครับ คุณก็ทำได้ครับผม
คุณก็ทำได้ครับ
คุณก็ทำได้ค่ะ